กบฏต่างชาติในกรุงศรีอยุธยา เปิดฉนวนทั้งแขกญี่ปุ่นบุกยึดปล้น ถึงในพระราชวังได้ ในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาเป็นอาณาจักรยาวนานกว่า สี่ร้อย ปีนั้นมีความโกลาหลเกิดขึ้นมากมายนะครับ นอกเหนือจากการทำศึกสงครามกับ อาณาจักรภายนอกอยู่หลายครั้งแล้วยังปรากฏหลักฐานความโกลาหลที่เกิดขึ้นภายใน นั่นก็คือการเกิดกบฏทั้งจากกลุ่มขุนนาง และยังปรากฏหลักฐานว่าชาวต่างชาติในกรุงศรีอยุธยาก่อการกบฏ และยกพวกเข้าไปถึงพระราชวังด้วยนะครับ กบฏในสมัยกรุงศรีอยุธยามีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้งนะครับ คุณจิตสิงห์ปิยชาติท่านได้รวบรวมข้อมูลเหล่านี้ไว้ในหนังสือ กบฏกรุงศรีอยุธยาพร้อมอธิบายการเกิดกบฏแต่ละช่วงใน กรุงศรีอยุธยาไว้ซึ่งเหตุการณ์ส่วนใหญ่ผู้ก่อกบฏจะเป็นคนในราชสำนักอยุธยาโดยเฉพาะกลุ่มขุนนางนะครับ นอกจากนี้ดังที่กล่าวแล้วว่ายังมีกลุ่มชาวต่างชาติที่กระทำการก่อกบฏเช่นสุลต่านเจ้าเมืองปัตตานี เข้าปล้นพระราชวังสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ กบฏแขกมักกะสัน ในครั้งพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก สุลต่านตานีก่อกบฏเป็นช่วงขณะที่กรุงศรีอยุธยากำลังมีศึกภายนอก โดยพระราชวงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐบันทึกเหตุการณ์สุลต่านเจ้าเมืองปัตตานี เป็นกบฏในช่วงไล่เลียงกับพระราเมศวรไปเป็นตัวประกันที่หงสาวดีด้วยนะครับ ในพระราชวงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐและฉบับพันจันทนุมาตรเจิมบันทึกรายละเอียดคล้ายกันไว้ว่า เมื่อพญาตานียกทัพเข้ามาช่วยสงครามแต่กลับเป็นกบฏยกกำลังเข้าไปในพระราชวัง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ต้องทรงเรือพระที่นั่งหนีออกจากพระราชวังไปเกาะมหาพราหมณ์นะครับ เหตุการณ์ภายหลัง เป็นกลุ่มเสนาอมาตย์ที่ขับไล่สุลต่านไปได้นะครับ เหตุการณ์สุลต่านตานีนั้นรายละเอียดในพระราชพงศาวดารไทยหลายฉบับ แตกต่างกับเอกสารมาลายูนะครับการสืบค้นของ อาจารย์จิตสิงห์ปิยชาติพบว่าเอกสารฮิกายัต ปาตานีกล่าวว่าสุลต่านตานียกทัพไปนั้นเป็นการยกไปทำสงครามกับอยุธยา ขณะที่พระราชวงศาวดารของไทยระบุว่าเป็นการฉวยโอกาสขณะที่ไทยกำลังเสียเปรียบพม่าอยู่นะครับ กบฏชาวต่างชาติอีกกลุ่มหนึ่งที่ปรากฏหลักฐานก็คือญี่ปุ่นครับเกิดขึ้นสมัยพระเจ้าทรงธรรมเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาจารย์จิตสิงห์ปิยชาติ ท่านอธิบายบริบทในสมัยนั้นว่าช่วงเวลานั้นมีชาวต่างชาติเข้ามาทำการค้าขายเป็นจำนวนมากนะครับ สมัยอยุธยาตอนต้นถึงสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองปรากฏว่ามีพ่อค้าชาวเอเชียเข้ามาตั้งร้านค้าขายอยู่ในกรุงศรีอยุธยานะครับทั้งจีนอินเดียอาหรับมาลายูขอมลาวพม่ามอญจาม ชวานะครับ สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองมีชาวยุโรปเริ่มเข้ามาติดต่อสัมพันธ์เป็นที่ทราบกันว่ายุโรปชาติแรกที่เข้ามาก็คือโปรตุเกสนะครับ ตามมาด้วยฮอลันดาในสมัยสมเด็จพระนเรศวรนะครับและสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส ได้ทำการเปิดสถานีการค้าเป็นครั้งแรกก่อนที่จะปิดลงชั่วคราวในสมัยพระเจ้าทรงธรรมนะครับ อาจารย์สิทธิ์สิงห์ปิยชาติยังระบุอีกว่าการเข้ามาของชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากนั้นนอกจากกรุงศรีอยุธยาจะได้ประโยชน์ทางพาณิชย์และการค้าขายแลกเปลี่ยนแล้ว อยุธยายังได้รับวิทยาการสมัยใหม่อีกมากนะครับนอกจากนี้ อยุธยายังตั้งชาวต่างชาติเป็นคนมาฝ่ายชำนาญการด้วยนะครับรวมทั้งเกิดกองทหารอาสาจากชาติต่างๆเช่นทหารอาสาฝรั่งเศส ทหารอาสามอญ ทหารอาสาญี่ปุ่นเป็นต้นนะครับโดยในช่วงอยุธยามีหมู่บ้านญี่ปุ่นและมีกลุ่มทหารอาสาญี่ปุ่นซึ่งจะเอ่ยถึงในเนื้อหาต่อไปนะครับ การเติบโตของการค้ากับชาวต่างชาติทำให้อยุธยาตั้งกรมท่าขึ้นมาเพื่อดูแลเรื่องการค้ากับต่างชาตินะครับ การ ทำการค้ากับต่างชาติมีความจำเป็นที่จะต้องมีผู้ชำนาญการเข้ามาดำเนินการนะครับ ดังนั้นจึงเป็นช่องทางให้ชาวต่างชาติสามารถเข้าสู่ระบบราชการของอยุธยาได้ ในเวลาต่อมากลุ่มขุนนางชำนาญการเหล่านี้ก็เข้ามามีบทบาทในราชสำนักอยุธยามากขึ้นนะครับ การเกิดกบฏในอยุธยาโดยชาวต่างชาติส่วนหนึ่งมาจากที่ชาวต่างชาติเข้ามามีบทบาทในราชสำนัก และ การมีทหารอาสาต่างชาติดังกรณีของกบฏญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นในวังหลวงนะครับ ญี่ปุ่นเข้ามาติดต่อทางการทูตกับอยุธยาอย่างเป็นทางการในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เชื่อว่าคงมีกลุ่มพ่อค้าญี่ปุ่นเข้ามาทำการ ค้าขายแล้วนะครับ อาจารย์จิตสิงห์ปิยชาติ ท่านยังระบุอีกว่าในสมัยพระเจ้าทรงธรรมพระราชบุตรในสมเด็จพระเอกาทศรสพระราชวังพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทุมาศเจิมได้บันทึกช่วงแรกของการเป็นกษัตริย์ของพระเจ้าทรงธรรมซึ่งเกิดความวุ่นวายจากเหตุการณ์กบฏญี่ปุ่นเอาไว้ว่า ครั้งนั้นญี่ปุ่นเข้ามาค้าขายหลายลำ ญี่ปุ่นโกรธว่าเสนาบดีมิได้เป็นธรรม คบคิดเข้าด้วยพระพิมลฆ่าพระมหากษัตริย์เสีย ญี่ปุ่นคุมกันได้ประมาณห้าร้อยยกเข้ามาในท้องสนามหลวง คอยจะกุมเอาพระเจ้าอยู่หัวอันเสด็จออกมาฟังพระสงฆ์บอกหนังสือณพระที่นั่งจอมทองสามหลัง ขณะนั้นพระสงฆ์วัดประดู่โรงธรรมเข้ามาแปรรูปพาเอาพระองค์เสด็จ ออกมาต่อหน้านี้ญี่ปุ่น ทั้งพระสงฆ์พาเสด็จไปแล้วญี่ปุ่นร้องอื้ออึงขึ้นว่าจะกุมเอาพระองค์แล้วเป็นไรจึงนิ่งเสียเล่า ญี่ปุ่นทุ่มเถียงเป็นโกลาหลฝ่ายพระมหาอมาตย์คุมพลได้แลไล่รบญี่ปุ่นล้มตายเป็นมากญี่ปุ่นแตกไปจากพระราชวังลงสำเภาหนีนะครับ ส่วนเอกสารของ ตุรแปงระบุว่า ตอนปลายรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรส ออกยากรมนายวัยขุนนางท่านหนึ่งคิดก่อการกบฏขึ้น เมื่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมขึ้นครองราชย์จึงให้ประหารชีวิตออกยากรมนายวัยนะครับ การประหารครั้งนั้นทำให้ชาวญี่ปุ่นภายใต้การบังคับบัญชาของออกยากรมนายวัยจำนวนสองร้อยแปดสิบคนไม่พอใจ จึงยกพวกพากันเข้าไปในพระราชวังเข้าคุมตัวพระเจ้าทรงธรรมไว้ต่างนั้นก็เรียกร้องให้ส่งตัวข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สี่คนที่มีส่วนประหารออกยากรมนายวัยทางฝ่ายรุยายินยอมพวกญี่ปุ่นจึงนำตัวขุนนางทั้งสี่ไปประหารชีวิตนะครับ เอกสารของตุรแปงระบุต่อว่าภายหลังพระเจ้าทรงธรรมทรงเจรจากับพวกญี่ปุ่นเหล่านี้ได้และทรงอนุญาตให้พวกญี่ปุ่นกลุ่มนี้ออกจากอยุธยาส่วนพวกญี่ปุ่นขอนำพระสงฆ์จำนวนสามถึงสี่รูปไปเป็นตัวประกันในการออกจากกรุงศรีอยุธยานะครับ ระหว่างทางพวกญี่ปุ่น อาละวาดปล้นสะดมบ้านเรือนราษฎรฉวยทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากแถมยังกำเริบเข้ายึดเมืองเพชรบุรี แต่ในปีเดียวกันพระเจ้าทรงธรรมโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทัพอยุธยายกไปปราบและขับไล่ชาวญี่ปุ่นออกจากเพชรบุรีได้สำเร็จนะครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูลในพระราชวงศาวดารของไทยกับเอกสารของตุรเปงมีรายละเอียดแตกต่างกันบ้างนะครับ อาจารย์จิตสิงห์ปิยชาติตั้งข้อสังเกตว่าช่วงของการเกิดกบฏญี่ปุ่นในสมัยพระเจ้าทรงธรรม ชาวต่างชาติอย่างญี่ปุ่นสามารถเข้าสู่เขตพระราชฐานชั้นใน ย่อมสะท้อนถึงความละหลวมของราชสำนัก อีกทั้งการที่ญี่ปุ่นรวมตัวกันจำนวนมาก และก่อเหตุระดับนี้ได้อาจมองได้ว่าญี่ปุ่นมีอำนาจและบทบาทในอยุธยาช่วงสมัยนั้นอยู่ในระดับหนึ่งทีเดียวเลยนะครับ บทบาทของญี่ปุ่นในสมัยอยุธยานั้นดังที่ได้กล่าวข้างต้นแล้วว่า ด้วยความสัมพันธ์ทางการค้าและการทูตทำให้เกิดหมู่บ้านญี่ปุ่นและทหารอาสาญี่ปุ่นช่วยอยุธยาทำสงครามนะครับ กรณีนี้ยังมีอีกตัวอย่างคือในสมัยพระเจ้าทรงธรรม มีซามูไรนามว่ายามาดะ นางามาสะ ภายหลังเป็นออกยาเสนาภิมุขนะครับ ได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านญี่ปุ่นและก้าวหน้าในการรับราชการกับกรุงศรีอยุธยา มีความดีความชอบได้รับตำแหน่งถึงออกยาเสนาภิมุขนะครับ มีทหารในบังคับบัญชาประมาณแปดร้อยนายนะครับ บทความยามาดะออกยาเสนาภิมุขซามูไรแห่งอยุธยาและจุดจบตามข้อมูลประวัติศาสตร์โดย อาจารย์พัชรเวชสุขทองอธิบายไว้ว่าการที่ยามาดะดำรงตำแหน่งสำคัญภายในราชสำนักอยุธยาจึงมีบทบาทสำคัญหลังจากที่พระเจ้าทรงธรรมเสด็จสวรรคต คือเกิดปัญหาเรื่องการสืบ ราชสมบัติยามาดะนางามาสะ มีความเชื่อเรื่องการสืบสันตติวงศ์ตามระเบียบประเพณีจึงคิดว่าสมเด็จพระเชษฐาธิราช พระโอรสของพระเจ้าทรงธรรมเหมาะสมที่จะขึ้น ของราชสมบัติจึงขัดกับความคิดของ ออกยาพระกลาโหมนะครับซึ่งต่อมาก็คือสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งคิดที่จะก่อการกบฏโดยคิดกลอุบายให้ยามาดะไปปราบกบฏที่นครศรีธรรมราชเพื่อที่จะสะดวกในการชิงบัลลังก์จากสมเด็จพระเชษฐาธิราชในเวลาถัดมานะครับ หลังจากเสร็จศึกที่นครศรีธรรมราชแล้วยามาดะได้ยกทัพไปปราบกบฏที่เมืองปัตตานีและถูกอาวุธจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับจึงกลับมารักษาตัวที่เมืองนครศรีธรรมราชและมีผู้คิดร้ายได้รอบวางยาพิษ จนทำให้ยามาดะนางามาสะ ถึงแก่กรรมในที่สุด